อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยหลังจากว่าเฮาอันนั้นกันเนาะมอบเงินแล้วก็มานั่งคุยกันเนาะพี่น้อง
ยัง
มามอบเงินเข้าวัดพี่น้องเอ้ยมอบ
มื้อนี้คลิปสองคลิปนี่มีแต่แดง
เงินเข้าวัด จะเพิ่มเบื่อพี่น้อง
อย่าพาเบื่อเนาะ
เนาะจะพาเบื่อ
แม่น
มาเมื่อนี้มาสองคนสีแดงพี่น้องเอ้ย ที่นั่นเขาชื่อว่าพี่บ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาคู่อีกแล้วมาคู่อีกแล้วพี่น้อง
ระยาติยาหีเด้อพี่น้องเพราะว่าทีมงานผีบ้าพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดทีมงานแรงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกงาน
ทีมงานผีบ้า
บ่ได้ใส่เสื้อทีมงาน
ผีบ้ามา ผีบ้ามานี่ตั้งแต่งานรถแห่ไปเลยเนาะพี่น้องบ่คือบ้านคือเมืองหมู่แต่งก็ได้แต่งหน้าแต่งตากันเนาะพี่น้องโอ้ยแม่งกระตอมตอมคนงามพี่น้องเอ้ย
สาวโบก็สาวสาวโบกับสามีน่ะคิดฮอดทีมงานก็เลยเอาเสื้อทีมงานมาใส่สองคนพี่น้อง
คิดฮอดแห้งพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ ทีมงานนี่บ่ได้เห็นหน้ากันนี่ตั้งแต่อันงานรถแห่เนาะพี่น้องอยู่ทางวัดที่สว่างเฮาพุ่นเนาะบ่เห็นกันแต่พุ่นแล้วพี่น้องจนเท้ามื้อนี่บ่เห็นกันจังว่าโอ้ยจังว่าคิดฮอดกันเนาะพี่น้องก็เลยหยิบเสื้อทีมงานมาใส่สองคนเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่
บ่ได้ไปหาทีมงานก็
แม่น
อุ่นใจได้ใส่เสื้อทีมงานพี่น้อง
แม่นดีใจคิดฮอดคิดฮอดทีมงานหลายเนาะพี่น้องบาดนี้แห้งลงไห้ลงหน้ากะสิบ่ได้เห็นกันพี่น้องเอ้ยไผก็ไห้หน้าไผมันเนาะ
แม่น จักหน่อยก็ออกไร่ออกนา
หลังจากว่าเฮามอบเงินให้ทางเอ่อวัดแล้วเนาะค่ะกับเขาที่พ่อแม่พี่น้องทางเอ่อประเทศไทยอเมริกาเพิ่นฝากมาเพื่อช่วยเหลือเรื่องค่ากับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานกับข้าวกับน้ำซื้อสู่พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมาเป็นเจ้า
เอ่อได้กินเนาะได้หลับได้กินกันเนาะ
แม่น
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ที่เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพอาหารเนาะ
ที่แม่นที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอาหารการกินเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้เป็ดพี่น้อง
แม่น เป็ดสามโตวพี่น้อง
ได้เป็ดสามโตมาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องได้กินกันว่าแต่ผู้เฒ่าบ่ว่าแต่อันเจ้าวาดวัดเนาะก็สร้างเนาะได้กินนำกันหมดแล้วก็แม่ครัวได้กินนำกันหมดเนาะพี่น้อง
ได้กินนำกันหมดพี่น้องเอ้ย
แม่นหมดผู้คู่ผู้คน
ลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแนวอยู่แนวกินมาให้เพิ่นกินเนาะ
คันเฮาบ่มีแนวกินเฮาขาดสารอาหารหลายไปเฮ็ดเวียกก็ไปบ่ได้พี่น้องบ่มีเหือมีแฮงก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งเนาะ
บ่มีเหือบ่มีแรงพี่น้อง แม่น
พ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยที่อุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องเงินเรื่องคำเนาะ
แม่น
ที่มาซื้อกับข้าวกับน้ำให้
เลี้ยงชาวบ้านเนาะ
ชาวบ้านที่ลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางวัดวาอารามเฮาเนาะ
แม่น
ดีใจแฮง
จักสิเว้าคำใดเนาะ
จักสิเว้าคำใดก็ขอให้หมดคู่คู่คนที่มาอุปถัมภ์ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บความไข้อย่าให้มีเนาะ
อ่า ให้พรดู
ให้บุญค้ำนำสู่
อา อืม
เอาให้เจ้าน่ะข่อยให้บ่เป็นข่อยเว้าบ่เป็น
อ่า อ่าเด้อผู้ที่มีน้ำใสใจศรัทธามาเป็นเจ้าภาพโรงทานโรงอาหารเลี้ยงกับข้าวกับน้ำเลี้ยงแนวอยู่แนวกินให้พ่อแม่พี่น้องที่สว่างบ้านที่สว่างนี่ได้ได้อยู่ได้กินกะทานมาแล้วก็ให้ไหลคืนคือเก่าทานเมื่อมื้อเช้าก็ให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
เข้ามือแรง ซาโบเราเว้าเป็นกว่าซาเมพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ทุกข์บ่ให้บ่ให้เจ็บบ่ให้จนเนาะพี่น้องสะโบก็บ่เป็นคือกันอย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่น้องขอให้เฮงรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เทื่อหน้าก็เอาอุปถัมภ์คำสู้อีกเนาะ
เออเทื่อหน้าก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูชาวอั่นบ้านสะเมกับสะโบอีกเนาะฝากมาบริจาคอันซอยสร้างศาลาโรงธรรมเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นตอนนี้เฮากำลังสร้างเนาะ
ยังบ่แล้วยังหลายพี่น้องเอ้ย
ก็สิเห็นสาวเมสาวโบนี่ตลอดแหละพี่น้องจนกว่าสิจบเกมจนกว่าสิจบเนาะพี่น้อง
แม่น มานั่ง เฮ้ยมานั่งเป็นพิธีกรอยู่ในวัดสองคน
แม่น
<laughs> นั่งเว้ากันอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสาวเมสิพาพี่น้องไปหลับไปชมเรื่องศาลาลงธรรมเฮาเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาถึงขั้นใดเนาะว่าเทหยังแหน่เนาะพี่น้องไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกันเลยพี่น้องแล้วก็ครูบาอาจารย์เนาะ
สุขสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะวันนี้มาพบมาพ้อกับสาวเมย์เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องวันนี้สาวเมย์กับสาวโบพากันมามอบเงินให้
ญาติโยม
ทาง
จัดพิธีมอบถวาย
เอ่อวัดเนาะพี่น้องแล้วก็สิอ่านรายละเอียดรายชื่อที่เพิ่นบริจาคค่ากับข้าวหยังเข้ามาเนาะพี่น้องให้เป็นทางการเนาะพี่น้อง
รายชื่อที่เพิ่นบริจาคมาเนาะทั้งเบิด
เปิดเลยนี่เปิดได้ป่ะนะอ่าน้องพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้พร้อมเฒ่าพร้อมแก่
เน็บใส่คอเสือ เน็บใส่คอเสือ
เจ้าโพสต์นี้คนนี้มีคนไรนี่โอ้ยมีประตูเบื้องไว้เอาเก็บนี้ก็เหือนเนี่ยเอาสบายดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ซุ่มการนำบ้านที่สว่างพร้อมเฒ่าแก่แนวโฮมสิได้จัดพิธีมอบถวายเกี่ยวแก่กับเงินอุปถัมภ์คำสู้เนาะมาต่อยอดต่อลำสร้างบุญสร้างกุศลนำบ้านนำเมืองทางญาติพี่น้องผู้ที่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำปัจจัยเข้ามาสู่บ้านสู่เมืองเนาะก็สิได้ทำพิธีมอบทางศาสนาเพื่อสิถวายให้พระสงฆ์องค์เจ้าคนได้ทำพิธีทางศาสนาสิได้ส่งบุญส่งพรให้แก่ญาติพี่น้องผู้ที่ช่วยเหลือคำสู้ขอให้เป็นบุญกุศลอันประเสริฐเนาะให้ไปเกิดแก่ซุ้มหมู่เจ้าผู้ที่อุปถัมภ์คำสู้มาเพื่อให้เป็นบุญคุณภายข้างหน้าเนาะสร้างอันใดก็ให้ลุกสุขอันใดก็ให้ขึ้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นผู้คนน้อยสิได้พร้อมเฒ่าพร้อมแก่พร้อมพ่อพร้อมแม่ได้สิมอบถวายทางวัดศรีสว่างใต้เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
เอามันคือมือเนี่ย
โอ้ เนี่ยที่ผูกขน่อยก็บอกบ่เป็นได้มีแต่ว่ามีแต่ว่า
อืม เอาแล้ว เงินเป็นเงินมามอบเพื่ออันนั้นประกอบส่วนในการสร้างสาเนาะ
นี่แหละ ที่ เออ
อืมสร้างสาว่าศาสนา
เพิ่นมาซอยเรื่องเจ้าภาพอาหาร
เพื่อซื้ออยู่ซื้อกิน อืมซื้ออาหารอาหาร
เจ้าภาพแนวอยู่แนวกิน
มันก็ได้บุญได้กุศลได้บุญกุศลสองต่อ
ไปรับจ้างทำงานต่างประเทศที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะและก็พร้อมทั้ง ญาติพี่น้องที่ฮักแพงนับถือเป็นเฒ่าแก่บ่รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องที่ ฮักแพงนับถือได้ ส่งเงินส่งคำมาเป็นปัจจัยเนาะที่มาอุปถัมภ์ค้ำชู
โดย
เออ เพื่อว่าเป็นโรงทานอาหารเนาะหรือว่าน้ำแข็งอะไรหยังต่างๆที่เฮานำมาใช้แต่เฮาก็สิได้มีบทสรุปคักแน่คือน้องโบเนาะเพิ่นผู้เป็นติดตามและก็ใช้จ่ายในนี้ผู้ข้าขอผ่านรายชื่อผู้ที่ว่ามีชื่อเสียงเรียงนามมาต่อยอดต่อลำเป็นกุศล
โดย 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 โดย
คือท้าวหวายเนาะ
โดย
ลูกพ่อแย้มนี่ก็มีปัจจัยอยู่ห้าร้อยบาท และก็นางเวยลูกพ่อแย้มเนาะก็มีปัจจัยห้าร้อยบาท
โดย
ท้าวเตย มีปัจจัยอยู่ห้าร้อยบาท นางคำบ่นี่
ลูกพระถวัน
นางคำแม่ตุ้มเฮานี่บ่
ลูกพระถวัน
โอ้นางคำลูกพระทวันก็มีปัจจัยอยู่ห้าร้อยบาทเนาะ
โดย
และนาง
พี่นวล
ศรีนวลที่อยู่ประเทศสหรัฐเนาะ
โดย
มีปัจจัยพร้อมด้วยครอบครัวอยู่ สามพัน บาท และก็
พี่นัท
พี่นัท พงมาจากจังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเนาะพร้อมด้วยครอบครัวมีปัจจัยอยู่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท โดย
และก็พี่พี่เอบ่พี่เอนก
พี่เอนก
จากจังหวัด อย่างนี้สระแก้ว
เอนกจอมมาบอก
พี่เอพี่เอนกจอมมาบ่ จากจังหวัด นี่นี่ สระแก้วบ่
บ่จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่เนาะเขียนติดกันบ่ จากจังหวัดแพร่พร้อมด้วยครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่ สองพันบาท
อ่านบ่ถูกบ่จัก
แต่ว่า
เอนกจอมดวงเนาะนามสกุลเพิ่นน่ะเอนกจอมดวง
จอมเอนกจอมดวง เขียนติดกัน พี่เอนกจอมดวงเนาะพร้อมครอบครัว จากจังหวัดแพร่
บริจาคมา
บริจาคมาเป็นปัจจัยอยู่ สองพัน บาทแต่ว่าพวกเขาไปนำหับเอาเงินนั่นถือเพิ่นหักค่าปลายทางมากก็หกสิบบาทและยังเหลืออยู่เป็นปัจจัยอยู่ในนี้
โดย
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเนาะ
โดย
รวมยอดเงินทั้งหมดที่ว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเอ่ยน้องที่ว่ารวบรวมกันมา ได้เป็นเงินยอดมาทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท มาถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าปัจจัยต่างๆที่เราก็ได้ใช้จ่ายไปในแล้ว
โดย
ฉะนั้นจะว่ามามอบถวายเป็นเงินตัวจริงในมื้อนี้ก็ยังเหลือตั้งแต่จำนวนเงินที่ว่าของ พี เอ นี่เนาะ
แม่น
พี เอ จอมดวงนี่เพราะว่ามื้อนี้ผ่านมาแหละ แต่เราก็ขาดตกบกพร่องนึงว่ายังบ่ทันมีประสบการณ์เด้อพี่น้องเด้ออันใดก็ขอโทษขออภัย
ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
เออสิ่งใดที่ว่าโอ้ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องได้ฝากมาและบ่ได้มอบถวายทางศาสนาฉะนั้นมื้อนี้จึงได้ว่ามาทำพิธีมอบถวาย
ให้ครูบาอาจารย์เนาะ
อ่ะนิมนต์นะปู่
เอวามิวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะมิวะสมิสตุสพเพปรินตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโสติลาโสยะธาสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโควินาศาตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุทะปัญจาอินุจตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังเขียนแบบน้ำเพื่อกุศล อาตาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขะจามิเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสารังนาหิบุญนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตยาเอวังติตันติญาตาโยยัญจะโขทักขินาทินาสังกัมมิตุปาวิติตาติการตังหิตายาสทานาโสโอปะกัปปติโสยติธรรมุจาอายังนิตาจิโตเปตานามุสาจักตตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามนุปตินังสุมิหิปุญญังปัสสุตังอานาปกันติ สาธุ
หอดจอดเชิงมาสุขุทุกคนเด้อเนาะ
ขยืน เข้มแข็ง
บริจาค
มีแต่ว่า ขอฝากฟังคำอวยชัยให้พร พรอันนี้ขอให้ไปกับเกิดแก่ซุมหมู่เจ้าผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อ
ตีของนะพี่น้องฮอด ตีฮอดให้ถึง
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นได้สมดังมโนรสเด้อพี่น้องเด้อปรากฏจะในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่เพชรสบายพื้นผ้าให้ไหลมาคือว่าคันว่าท่านเงินกีบก็ให้ไหลกลับคืนมาท่านเงินดอลลาร์ก็ให้รับก็ไหลกลับคืนสู่ผู้เจ้าขอให้ซุมเจ้าเกิดห่างเกิดมีให้เกิดเป็นเศรษฐีเศรษฐีในเมืองหาเด้อพี่น้องเด้อมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
สาธุ
จ้า
สาธุ
ที่คลอง เออที่ของ ที่ช่ำชงแล้วเลย
อ่าผู้ใหญ่บ้านสิว่ายังอยู่บ่ผู้ใหญ่บ้าน
ว่าชุดท่า
อ้าวเว้านำกันแน่
แล้ว
บุญฮอดกอดเชิงเทิงเด้อพี่น้อง
เอาลูกหลานให้แล้วกำลัง
จับเอาก็ได้
หมดกูคู่คนที่มาร่วมทำบุญนำกันเนาะพี่น้องก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
จับ
ตอนนี้ก็
อ่าสบายดี พี่น้องเนาะผู้ที่มีน้ำใจใจศรัทธา คือในนามเฮาเองก็ในนามผู้ใหญ่บ้านมันสิสว่างใต้เนาะสา และเอาเข้าไปในโรงทานฉะนั้นพวกเฮาจึงได้ปฏิบัติตาม ฮีตคองประเพณีก็ได้ หยาดน้ำไม้ทานให้ญาติพี่น้องให้ได้บุญได้กุศล
ขอให้บุญอันประเสริฐไปกับเกิดแก่ข้าเจ้า
ขอให้ได้
สอกหังสอกมี
หั่งให้มีขอให้ร่ำให้รวยขอให้วิทย์จากพยาธิโควิดขอให้มาใกล้มาทัดในได้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะโจรมารอย่ามาใกล้ให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
โดย สาธุ
อ้าวเนาะก็สุดท้ายก็บ่มีหยังหลายก็แต่เฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณ นำทุกแขนงการต่างๆพ้องทำ อ่าพระเถรานุเถระทั้งญาครู เอาเนาะเพิ่นผู้มาเป็นอุปัชฌาย์ให้แก่ลูกหลานบ้านเมืองออกตนญาติโยมฉะนั้นผู้ขานี้ก่อนที่ได้อำลากันในมื้อนี้ก็ถือว่าขอขอบคุญขอบคุณขอไว้ใส่ให้พรแก่ญาติพี่น้องทุกสาขาทุกแขนงการต่างๆเนาะที่หันเข้ามาเบิ่งมาแย่งมาเป็น อ่าผู้อุปถัมภ์คำสู้ก็ขอให้เกิดห่างเกิดมีให้เป็นเศรษฐีในมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีขอให้สมเจ้าสร้างอันใดก็ให้ลูกปกอันใดก็ให้ขึ้นเรียกลูกยิ่งก็ให้ปากควานเรียกลูกชายก็ให้ได้ปากเกี้ยงเลี้ยงใหญ่แล้วให้ได้กินเหือกินแห้งคันเจ็บแข้งก็ให้ล่าเจ็บขาก็ให้เกี้ยงให้เพียงดำปรารถนา
หลังจากว่า หลังจากเฮา เอาเงินไปมอบให้เฒ่าแก่เนาะพี่น้องกะ เมย์กับพาพี่น้องออกมารับมาเบิ่งมาชม เอ่อศาลาโรงธรรมบ้านเฮาว่าได้ขันได้แล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แกะแบบแล้วเนาะแล้วก็สิเทเสาข้างบนเนาะพี่น้องนั่นแหละก็คือเสานั่นเนาะ และเป็น
กำลังตอกคานบนเสาตั้งเสาบน
ตั้งเสาบนเนาะ
เสายอด เสายอดฟ้า
เสาหยอดผ้าเนาะพี่น้อง
ผ่าเป็ดนะอันผ่าเป็ดมื้อนี้ก็ หกร้อยเจ็ดสิบ
ตอนนี้
ซื้อเป็ดนะครับ
ถ้าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากอุปถัมภ์ค้ำชูอยากซอยเรือทางลงทะเออศาลาลงธรรมเฮาเนาะพี่น้อง กะ ขอเชิญชวนเชิญได้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากบริจาคอยากทำบุญร่วมกันเนาะพี่น้อง กะสิพ้อกันแน่นี่ตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พ้อคู่มือเนาะอย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพุ่นแหละจนกว่าสิเสร็จสิ้นพุ่นเนาะพี่น้อง สิเสร็จสิ้นสิจบบริบูรณ์ ในการก่อสร้างเฮาเนาะถ้าผู้ใดจิตใจใส่ศรัทธาอยากซอยเหลืออยากบริจาคอยากอุปถัมภ์ค้ำชูทางวัดเฮาเนาะ ทางโรงทานเฮาเออโรงธรรมเฮาเนาะศาลาโรงธรรมก็ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้อง หมดคู่คู่คู่คนเด้อ มาฮอดนี่เมสาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมสาวลาวในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเพื่อทำเออเพื่อให้สาวเมทำคลิปได้ต่อไปเนาะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหมดคู่คู่คนมารวมทำบุญนำกันเนาะสร้างศาลาลงธรรมทางบ้านที่สว่างใต้เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดจิตใจใส่ศรัทธา อยากมาอุปถัมภ์เชิญเด้อเชิญเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดีพี่น้องหมดคู่คู่คน